สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับมีของเล่นใหม่มารีวิวมาแนะนำคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม เสียงเพี้ยนไปนะครับโดนฝนนะครับถล่มเข้าไปเยอะนะครับ กลายเป็นหวัดแทนแล้วนะครับเสียงอาจจะเป็นเพี้ยนนิดนึงนะครับคุณผู้ชม แต่ก็ต้องทำคลิปนะครับแต่ก็จะต้องทำคลิปนะครับให้คุณผู้ชมนะครับตัวนี้ เป็นอะแดปเตอร์นะครับแปลงแบตเตอรี่นะครับแปลงแบตเตอรี่พวก ทานซูมากิต้านะครับ แปลงเป็นอะไรแปลงเป็น ยู เอส บี ชาร์จมือถือได้ และแปลงเป็นไฟบ้านได้ นะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับสามารถรองรับกำลังวัตต์ถึงหกร้อยวัตต์นะครับแต่ผมว่าจริงๆมันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึงเอาแค่ใช้งาน ชาร์จมือถือได้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่าเวลาไปหน้างานนะครับบางทีบางที่มันไม่มีไฟนะครับเราก็สามารถชาร์จมือถือได้จากเจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะชาร์จได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวก็มาทดลองไปพร้อมๆกันนะครับผมก็ครั้งแรกนะครับคุณผู้ชม น้ำหนักก็เบานิดนึงนะครับน้ำหนักเบานิดนึงข้างในนะครับมองเห็นก็เป็นวงจรนะครับวงจรแปลงไฟนะครับจะเห็นมีหม้อแปลงอยู่นะครับด้านในนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับอบอกราคาก่อนราคามัน แค่สองร้อยต้นๆนะครับสองร้อยต้นๆเป็นสินค้ามาจาก TikTok ตอกติ๊ก TikTok นะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับมีจำหน่ายใน TikTok เดี๋ยวท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับผมก็จะทิ้งพิกัดไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูไปกดสั่งซื้อกันได้เลยแต่ว่าตอนนี้เรามา ทดสอบกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่เข้าไปดูนะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมใส่เข้าไปแล้วนะครับมีไฟสีฟ้าๆนะครับมีไฟสีฟ้าๆมองเห็นไหมครับนี่ครับเสียบแล้วแสดงว่ามีไฟเข้าแล้วเดี๋ยวจะไปทดสอบกันนะครับว่ามันจะชาร์จมือถือเข้าหรือไม่นะครับชาร์จมือถือเข้าหรือไม่ช่อง ยู เอส บี ใช้ได้ไหมช่องสองร้อยยี่สิบโวลต์ใช้ได้ไหมนะครับ นำสายชาร์จนะครับที่เป็น ยู เอส บี นะครับตัวนี้ ยู เอส บี อย่างเดียวนะครับทดสอบ ยู เอส บี ก่อนว่ามันจะ สามารถชาร์จได้หรือไม่นะครับ ไอ้แบตเตอรี่ด้านล่างนะครับผมบอกก่อนว่าผมใช้งานมาหลายวันแล้วนะครับยังไม่ได้ชาร์จนะครับแต่มันยังมีไฟอยู่นะครับก็เอาอีกลูกหนึ่งมาสำรองไว้ เผื่ออันนี้มันหมดนะครับเดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับว่ามันจะเข้าไหมนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมชาร์จเข้านะครับนี่ครับคืนกำลังชาร์จเลยนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าใช้งานได้นะครับ แสดงว่าใช้งานได้นะครับเดี๋ยวมาลองที่มันเป็นฝั่ง สองร้อยยี่สิบโวลต์บ้างนะครับเดี๋ยวจะใส่เป็นอะแดปเตอร์ของ ตัว ชาร์จแบบไฟบ้านเข้าไปนะครับว่ามันจะชาร์จเข้าไหมนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมชาร์จเข้านะครับขึ้นชาร์จอยู่นะครับนี่ครับ ชาร์จเข้านะครับคุณผู้ชมแสดงว่าช่องสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับอยากรู้นะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าตัวนี้ กำลังวัตต์มันอยู่ที่สามร้อยวัตต์เลยนะครับคุณผู้ชมถือว่ามันกินไฟเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันสามารถที่จะทำงานได้ไหมนะครับแต่ผมไม่ได้คาดหวังนะครับผมไม่ได้คาดหวังกับช่องที่มันเป็นไฟบ้านนะครับแค่ชาร์จมือถือช่องไฟบ้านได้ช่อง ยู เอส บี ได้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับแบตเตอรี่แค่นี้นะครับนำไปชาร์จมือถือนะครับชาร์จพัดลม ยู เอส บี อะไรพวกนี้ก็โอเคแล้วนะครับคุณผู้ชม มันสามารถทำงานได้นะครับคุณผู้ชมฟังเสียงนะครับ ลมร้อนไหมร้อนนะครับคุณผู้ชม มันใช้งานได้นะครับ ตัวนี้สามร้อยวัตต์เลยนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ไม่แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่มันกินกระแสเยอะๆนะครับกินกระแสเยอะๆนะครับเพราะว่ามันจะใช้งานได้แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่นะครับมันลูกเล็กนะครับแบตเตอรี่มันแอมป์น้อยนะครับมันเหมาะกับการใช้งานชาร์จมือถือชาร์จ พวกโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ iPad อะไรพวกนี้นะครับพัดลม ยู เอส บี นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่มันไม่เหมาะกับการใช้งานที่อุปกรณ์กินไฟเยอะนะครับ อันนี้นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับ ชาร์จมือถือแล้วกันนะครับชาร์จมือถือแล้วกันเพราะว่ามันเหมาะนะครับมันมี ยู เอส บี มาให้สองช่องมีไฟบ้านนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบตโอซุกะนะครับจะต้องใช้ตัวแปลงนะครับไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับจะต้องมีตัวแปลงอีกตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแปลงของโอซุกะนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแปลงนะครับสำหรับแปลงโอซุกะนะครับให้เป็น ทรงมากิต้านะครับหรือว่าทรงพวกตานซูอะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชม ด้านล่างก็ใส่เป็นแบตของโอซุกะนะครับนะครับโอซุกะก็ใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้มาใส่ดูกันนะครับว่าแบตโอซุกะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ นะครับสามารถใช้งานได้นะครับขึ้นไฟสีฟ้าแล้วนะครับแสดงว่าใช้งานได้นั่นเอง เดี๋ยวลองเสียบเครื่องเป่าลมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับสำหรับ ห่อหุ้มพลาสติกนะครับหรือว่างานซ่อมงาน ดี ไอ วาย นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับสามารถใช้งานได้ แต่ว่าตัวนี้นะครับมันกินไฟนะครับมันกินไฟเยอะนะครับคุณผู้ชมมันไม่เหมาะนะครับมันไม่เหมาะเหมาะแก่การชาร์จมือถือนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ ถ้าจะใช้โอซุกะนะครับก็จะต้องมีตัวแปลงอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแปลงไฟอีกทีหนึ่งนะครับเพราะถ้าใช้เรื่องต่อใช้งานเลยนะครับมันซ็อกเก็ตมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ สรุปนะครับสรุปกันสักนิดหนึ่งเหมาะสำหรับการชาร์จกับอะแดปเตอร์มือถือนะครับหรือสาย ยู เอส บี อย่างเดียวก็ได้นะครับหรือชาร์จพัดลม ยู เอส บี iPad โน้ตบุ๊กก็พอได้อยู่นะครับคุณผู้ชมการใช้งานนะครับรีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับพิกัดสินค้าใต้คลิปวิดีโอไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับนี่ครับ ราคาแค่ สองร้อยต้นๆนะครับประมาณสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบประมาณนั้นนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับคุณผู้ชมนะครับพี่ช่างนะครับเพื่อนช่างต้องมีนะครับมีติดบ้านไว้นะครับติดรถไว้ก็ได้นะครับพาเบ็ดไปได้ไปสวนเข้าป่า นะครับ ได้ใช้งานแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับไฟดับก็สามารถชาร์จมือถือได้นะครับถ้าเรามีแบตตัวนี้นะครับชาร์จไว้เต็มนะครับชาร์จไว้เต็มเวลาฉุกเฉินก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับหรือใครแคมปิ้งนะครับแคมปิ้งเสียบหลอดไฟนะครับเสียบหลอดไฟได้เลยนะครับตัวนี้นะครับใช้สายนะครับที่เป็นปลั๊กเสียบแบบขั้วหลอดไฟนะครับเสียบนะครับแล้วก็เป็นหลอดกลมอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่อย่าเอาที่กำลังวัตต์มันเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะหมดไวนะครับแบตเตอรี่มันจะหมดไวนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวมีข้อสงสัยอะไรนะครับตอบตามคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ